ลืมรหัสผ่าน Facebook ทำยังไงได้บ้าง คลิปนี้เรามาดูวิธีแก้พร้อมกันได้เลยครับ วิธีแก้ก็จะมีอยู่ 2 วิธีนะครับ วิธีที่ 1 ดูรหัสผ่าน Facebook ผ่านบัญชี Gmail ในโทรศัพท์มือถือที่เราใช้เป็นประจำนะครับ วิธีดูก็ง่ายๆ ให้เราไปที่แอป Gmail แอปนี้นะครับ จากนั้นไปที่โปรไฟล์ด้านบนขวาครับ ไปที่จัดการบัญชี Google ครับ ต่อมาให้เราเลื่อนแถบตรงนี้มาที่เมนูความปลอดภัย แล้วกดที่เมนูความปลอดภัยหนึ่งครั้ง จากนั้นเลื่อนลงมาล่างสุด กดไปที่เครื่องมือจัดการรหัสผ่านครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราดูว่ามีแอป Facebook หรือไม่ ถ้ามีก็ให้เรากดเข้าไปนะครับ จากนั้นใส่รหัสล็อกหน้าจอหรือสแกนลายนิ้วมือเพื่อปลดล็อกนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเจออีเมลกับรหัสผ่าน Facebook ที่บันทึกไว้ ถ้าเราอยากดูรหัสผ่าน Facebook ก็ให้เรากดที่รูปดวงตาตรงนี้เพื่อดูรหัสผ่านได้นะครับ ถ้าใครเคยบันทึกรหัสผ่าน Facebook ไว้ใน Google ก็ใช้วิธีนี้เข้าดูรหัสผ่าน Facebook ได้นะครับ แต่ถ้าใครไม่เคยบันทึกไว้เลยนะครับ ก็มาทำวิธีที่ 2 นะครับผม ต่อมาวิธีที่ 2 เปลี่ยนรหัสผ่านใหม่นะครับ เริ่มต้นไปที่ Facebook จากนั้นไปที่ขีด3ขีดด้านขวาบนครับ ต่อมาไปที่ฟันเฟืองตรงนี้ครับ จากนั้นไปที่ Meta ศูนย์บัญชี ก่อนที่เราจะเปลี่ยนรหัสผ่านให้เราเข้าไปดูข้อมูลติดต่อก่อนนะครับ ไปที่รายละเอียดส่วนตัว ไปที่ข้อมูลติดต่อครับ ให้เราดูว่าอีเมลกับเบอร์โทรที่ผูกกับเฟซเรายังใช้อยู่หรือเปล่า ถ้าไม่ได้ใช้แล้วให้เราเพิ่มเบอร์เพิ่มอีเมลใหม่ก่อนนะครับ ค่อยมาเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับผม วิธีเพิ่มเบอร์เพิ่มอีเมล Facebook ผมได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิป ก็กดไปดูกันได้นะครับ ตัวอย่างคลิปนี้ผมยังใช้อยู่ ก็กดย้อนกลับครับ กดย้อนกลับ ย้อนกลับมาหน้านี้นะครับ จากนั้นไปที่รหัสผ่านและการรักษาความปลอดภัยครับ ไปที่เปลี่ยนรหัสผ่านครับ ไปที่เมนูโปรไฟล์ จากนั้นไปที่ลืมรหัสผ่านของคุณใช่ไหม ตัวหนังสือสีฟ้าเล็กๆนะครับ ให้เรากดเข้าไปครับ ต่อมาเลือกช่องทางรับรหัสยืนยันเพื่อรีเซ็ตรหัสผ่านเดิม ก็จะมีอยู่ 4 ช่องทางนะครับ ส่งรหัสทาง WhatsApp ส่งรหัสทางอีเมล ส่งรหัสผ่านการแจ้งเตือน Facebook และส่งรหัสทาง SMS นะครับ ผมแนะนำให้เลือกรับทางอีเมลกับทางข้อความ SMS นะครับ คลิปนี้ผมจะเลือกรับทางอีเมล ก็แตะเลือกไปครับ เสร็จแล้วกดดำเนินการต่อครับ จากนั้นให้เราไปที่แอป Gmail เพื่อดูรหัสผ่านที่เขาส่งมานะครับ ไปที่แอป Gmail ครับ นี่นะครับ รหัสกู้คืนบัญชี Facebook ของเรา เอารหัส 6 หลักนี้ไปยืนยันได้เลยครับ เสร็จแล้วกดดำเนินการต่อครับ ต่อมาเราก็สร้างรหัสผ่าน Facebook ขึ้นมาใหม่ได้เลยนะครับ พอสร้างรหัสผ่าน Facebook ใหม่เสร็จแล้วให้เรากดถัดไปครับ โอเคครับ เพียงเท่านี้เราก็เปลี่ยนรหัสผ่าน Facebook ใหม่ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนี้นะครับเราก็ใส่รหัสผ่านใหม่เข้าสู่ระบบในโทรศัพท์เครื่องอื่น หรือในคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่ลืมรหัสผ่าน Facebook แล้วอยากจะเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ ก็ใช้วิธีนี้กันได้นะครับ โอเคครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ